เลยแล้วกันพี่
อันนี้หนึ่งใครจะเริ่ม
กิน
คือพื้นฐานเลยเอาจริงๆคือการลดน้ำหนักประเด็นที่หนึ่งเลยเราจะพูดเกี่ยวกับการกินหลายๆคนคิดว่าการลดน้ำหนักแล้วทำให้ผอมลงเนี่ย ถ้ามันเป็นการกินเนี่ยมันมันเราเราจะทำอะไรกันบ้างพี่อย่างที่เราแยกมาเนี่ย
คือพี่ว่าอันอันกินเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าสำหรับคนทั่วไปอ่ะเป็น
มันเหมือน
อืม
เบสิกที่สุดนะ
ใช่
ใช่
ถ้าเกิด
สำคัญ
เพราะว่า
เราเรา
ด้วย
ถ้าพูดถึงการ
คุยกันเออว่าแบบอยากลดน้ำหนักอยากจะผอมลง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ก็คงต้องเลือกที่จะเรื่องของการปรับเรื่องของการกินก่อนเป็นอันดับแรกเพราะว่ามัน
ส่วนมากคนทั่วไปก็จะบอกเอ้ยได้เดี๋ยวฉัน diet ฉันกินน้อยลง
อ่า
นู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไร
มักจะเจอกันบ่อยๆกับคำว่า diet
ใช
อ่า
่
ก็คือการลดปริมาณการกินลง
หรืออดมื้อไปเลย อดมื้อใดมื้อหนึ่งไปเลย
ใช่
อืมหลายๆคนก็จะชอบชอบอดมื้อเย็นนะ
ผมว่าทุกคนเคย ใช่ผมว่าทุก
อดมื้อเย็นไปเลย
พ่อแม่
คนเคย
มัน
ไม่กินข้าว
พี่
ง่าย
เย็น
ชอบอดมื้อเย็น
สุดอ่ะเออมันง่ายสุดอ่ะสำหรับเราไหมว่ามันเราว่ามันง่ายสุดด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่หรอกพอพูดถึงคำว่าเอ้ยทำแบบช่วงนี้ต้องลดน้ำหนักหรือต้องผอมลงและจะต้องไปงานนู่นนี่นั่นนี่หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
คือพอแบบพอคิดพอมันแบบเหมือนมีอีเวนต์หรืออะไรแบบเนี้ยปุ๊บอะวิธีที่แบบมันเร็วแล้วง่ายสุดหรือคิดได้นะตอนนั้นอะมันทำได้เลยอะมันคือการใช่มันคือการแบบ
อดอาหาร อดน้ำ
อืม
อดอาหารหรือการที่กินกินน้อยลงเพื่อให้เรารู้สึกว่าเราผอมลงไง มันเลยมันเลยเร็วอ่ะมันหมายถึงว่าเร็วในการที่จะทำแล้วก็ปฏิบัติด้วย
มันดีต่อใจ
ใช่มันดีต่อใจ
ดีแต่ใจ
กินเอออารมณ์แบบอุ้ยสมมติวันนี้
มัน
มันดีต่อใจ
ฉันไม่กินข้าวเย็นตื่นมาตอนเช้าฉันรู้สึกผอมขึ้นมาทันทีอันนี้เรื่อง
อ่า
มันเห็นผลเร็ว
จริงไหมไม่รู้แต่เรารู้สึก
เร็วอด
เออ
ใช่ใช่มันเป็นความพี่
แค่ไม่กินข้าวเย็นก็ผอมก็รู้สึกผอมแล้ว
พี่ว่ามันเป็นความคุ้นเคยอะนะ
ใช่
ใช
พอเวลา
ของทุกคนผ่มว่าทุกคนเคยผ่านนะจุดนี้มาแล้วว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวเราจะลดน้ำหนักก็คือต้องงดอาหาร กินน้อยลงอะไรเงี้ยมันถึงจะทำให้เราลดน้ำหนักได้
อืม
อืม
ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันยังไงบ้างอะพี่
ซึ่งซึ่ง logic มันก็คือยังไงนะคือว่าเรากิน เรากินน้อยลง
อือฮึ
ก็แปลว่า น้ำหนักเราจะลงตัวเราจะผอมลงอย่างนี้ปะ
ตามความเข้าใจง่ายๆเลย
เราเชื่ออย่างนั้นแหละ
ผมว่า คนเข้าใจอย่างนั้น
เอา
มันเป็น
มีความ
พูดจริงๆ
ความเชื่อ
เชื่ออย่างนั้น
เราเราจะบอกว่าเราเชื่ออย่างนั้นแหละเออ
ใช่ผมคิดว่ามันเป็นความเชื่อ
เราเชื่อว่าถ้าเรากินน้อยลงอ่ะ
ว่าคือถ้าแบบเราไม่กินเลยอ่ะ มันหายไปมื้อนึง
อืม
เออ
เราก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากมายแล้ว อดไปแม่งไปเลย ไม่ต้องตัวไม่บวมมันผอมเร็วแน่นอน
อืม
อืม
อดน้ำหน่อย โหยิ่งผอมเลย
มันก็ควรจะต้องผอมลงอ่ะ
คราวนี้คราวนี้คำถามมันคือว่าถ้าเกิดเรากินน้อยลงแล้วอะ เราจะผอมลงจริงๆปะ
นั่นไง
ผมว่าหลายๆคน
ผมว่าหลายๆคนไม่คิดหรอก
ในเบื้องต้นนะพี่ถ้ามองในมุมกว้างๆเลยถ้าถ้าถ้าได้ยินประโยคแค่เนี้ย หลายๆคนคิดว่าเอ้ย
ก็ก็ผอมนะ
กินน้อยลงก็ต้องผอมลงดิ
ผอมดิชัวร์
เออก็ผอม ก็กินน้อยลงมันก็ต้องผอมลงอ่ะคิดว่านะพูดถึงอ่ะ
เออ
คือจริงๆการการกินน้อยลงเนี่ยมันคือ มันคือการที่ว่าเราเอา เราลดปริมาณการที่เราเอาเข้าไปในร่างกายเราถูกปะ
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เพราะเราสะสมไปเยอะแล้ว
อ่าสมมติว่าเราลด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 มื้อเย็นไปอ่ะ เราไม่กินเราไม่กินมื้อเย็นละ
อืม
เราคิดว่าปริมาณ ที่เอาเข้าร่างกายเราเพราะเราไม่กินมื้อเย็นมันจะลดลงไปหายไปจากทั้งวันถูกปะเพราะเราต้องคุยเป็นทั้งวันนะ
อืม
อืม
ใช่ไหม
อ่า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 
เรา <coughs> ต้องคุยเป็นทั้งวัน คำถามก็คือว่า เราลดปริมาณจริงหรือเปล่าอะ
นั่นไง
หมายถึงปริมาณทั้งวัน
ถูก ก็ต้องคุยเป็นทั้งวันไงมันคุยเป็นแค่มื้อเดียวมันมันไม่มีประโยชน์ไง
อืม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 
อ่าฮะ
เวลาคิดไอ้เรื่องว่าเราจะเอาเข้าเอาเวลาเราจะคิดว่าเราเอาเข้าไปเนี่ยน้อยลง มันต้องคุยเป็นเรื่องของทั้งวันถูกปะ คิดเป็นแค่มื้อมันก็ไม่นับมันก็นั่นอยู่ดีอ่ะ
คือสมมติ สมมติว่าตัวผมเงี้ย เอ้ย ข้าวมื้อเย็นวันนี้ไม่กิน แต่ระหว่างวันความหมายพี่ต่อคือ ผมกินข้าวปกติแล้วผมก็ไปกินขนมโน่นนี่นี่นั่นกินชาเขียวหมกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อื ม
โดยที่ว่า เอ้ย ก็กูอดมื้อเย็นไง กูจะกินมื้อกลางวันเยอะ บุฟเฟ่ขนาดไหนก็ได้ สองมื้อเลยก็ได้ หรือกินขนมหวานเค้กไงก็ได้ เพราะว่า
ใช่อันนี้อันนี้เท่าที่เห็นเห็นหลายๆคนนะแฟนพี่อะเป็นเป็นบ่อยเลยอะ
กูอดแน่นอน ผมว่าผมว่าคนจะเป็นเยอะ
คือแบบว่าโอเค บางทีแบบกินน้อยลงไปบางมื้อกินแค่ข้าวกระปิ๊งเดียวกินนิดเดียวตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากคนชอบนั่งกันตอนเย็นนะ
อ่าครับ
ใช่
แต่ระหว่างวันเนี่ยเดี๋ยวก็หยิบขนมกินเพิ่มเดี๋ยวก็ไปกินนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไร
อือหือ
โอ้พี่ก็เหมือนจะเคยเห็นตอนที่แบบเราเคยลดข้าวเย็นเหมือนกันป่ะแล้วกลางวันเราก็กลายเป็นว่าเอ้ยผมลดข้าวเย็นแล้วกลางวันผมกินเท่าตัว
กินเยอะ
ตอนเย็นกินแต่สลัด
กินเยอะ
ใช่ไหม
ใช่
รีบกินน้ำโชว์เลย
ต้องบอกว่าคนน่ะรู้สึกว่ายังไงนะนี้แบบว่า มื้อเย็นน่ะมันเป็นมื้อที่แบบว่า
เริ่ม เริ่มพาดพิงต้องกินน้ำครับ
มันไม่ได้ถ้าเกิดกิจกรรมการการขยับ movement ในการเผาผลาญร่างกายของมื้อเย็นเนี่ยมันน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถาเรากินมื้อเย็นเข้าไปเนี่ย
อืม เออ้เราคิดอย่างนั้นอะเราคิดอย่างนั้นอะ
มันกินเข้าไปปุ๊บมันก็จะสะสม มีป่ะผมว่าคนจะคิดอย่างนี้
ใช่คือเราคือเราคือเราอ่ะเราคิดว่าเหมือนแบบสมมติว่าถ้าเรากินมื้อเย็นแล้วกลับถึงบ้านแล้วเราก็แค่นั่งดูทีวีนู่นนี่นั่นคือถ้าเรากินเยอะในมื้อเย็นอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันแบบ
ก็เลยแบบไปงดมื้อเย็นเอาอะไรอย่างงี้ อืม
มันจะถูกเก็บไว้ไม่ถูกมาใช้อ่ะ
อืม
ตื่นมาค่อยซัด
ก็เลยเลือกที่จะไม่กินมื้อเย็นมากกว่า
อ่า
พูดถึงอะนะ
เพราะว่าไงเดี๋ยวก็เช้า
ใช่คือคือคนเราอ่ะคนเราชอบคิดกันว่าที่ส่วนมากเขาจะบอกกันนะกินมื้อเช้าถูกป่ะกินมื้อเช้าเยอะๆเพราะมีเรามีทั้งวันที่เราเผาผลาญ
อืม
อ่าใช่ใช่
อ่าใช
ถู
่
ใช่
กป่ะพอมื้อเย็นเรากินแป๊บเดียวปุ๊บเรานอนละ
อืม
เราไม่เผาผลาญละ
อ่าใช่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 
อ่ะอย่างแรกเลยเนี่ยคือร่างกายเรานอนเนี่ยก็ยังเผาผลาญอยู่เนาะ
อืม
ใช่ครับแต่ว่าอาจจะแบบน้อยกว่าตอนกลางวัน
อ่าจะน้อยกว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะไม่ว่าเราจะกินไปช่วงไหนก็แล้วแต่อะ
แต่ว่าแต่ก็ยังทำงานอยู่
มันก็เข้าไปในระบบเผาผลาญเราอยู่ดีไง
อืม
คือมันไม่ใช่ว่ากินลดมื้อนี้หรือมื้อนี้หายไปไปเพิ่มมื้อนู้นแล้วมันจะทำให้ให้ให้โดยรวมแล้วมันลดลง
ไม่มีทาง ความหมายพี่ต่อถูกไหมครับ
คือสุดท้ายมันต้องดูเป็นภาพรวมอะ
ภาพรวมทั้งวัน
มันถึงมันถึงมันมันถึงจะเก็ตได้ว่า ว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เราทะอย่างประเด็นแรกคือเราทานน้อยกว่าปกติหรือเปล่าในเชิงปริมาณอะนะ
อืม อันนี้เราพูดในเชิงปริมาณถูกป่ะพี่ไม่ได้พูดในเรื่องของแบบพวกแคลอรี่เราต้องโฟกัสว่าอันนี้เราเรากำลังพูดถึงเรื่องปริมาณในการ
อ่าอันแรกพูดปริมาณก่อนกันแล้วกัน
ในหนึ่งวัน
กินต่อหนึ่งวัน
หนึ่งวัน
อ่า
โอเคครับ
โฟกัสหนึ่งวัน
อันแรกอันแรกคือปริมาณก่อนก็คืออย่างแรกเราต้องดูก่อนว่าเอ้ยเรากินอย่างที่ถามไปอ่ะคือเรากินน้อยลงอ่ะเรากินน้อยลงจริงหรือเปล่า
อ่าฮะ
อันแรกคือปริมาณเรากินปริมาณน้อยลงหรือเปล่า
อืม
ถูกครับ
ถูกปะอันที่สองจริงๆแล้วเนี่ยคือร่างกายไม่ว่าจะเป็นคือปริมาณมันก็มันแค่เป็นเหมือนแบบถ้าเกิดเปรียบเทียบปริมาณเป็นเหมือนน้ำหนักกันนะหรือเป็นแบบเขาเรียกอะไรไม่รู้อะเรียกอะไรก็ไม่รู้รวมๆเข้ามาในร่างกายเนี่ยปริมาณเนี่ยแต่จริงๆแล้วสำหรับร่างกายเราอะมันคิดปริมาณไม่เหมือนกับที่เราคิดอะ
อืม เป็นยังไงพี่
เราอาจจะคิด
เยอะเออ <laughs> ยังไงนะ
อ่า ถูกป่ะเราคิดว่าเราเปรียบเทียบอาจเราอาจจะเปรียบเทียบเป็นข้าวมื้อนึงกับไม่กินข้าวแล้วหรือข้าวสองมื้อกันจากข้าวสามมื้อเป็นข้าวสองมื้อ
อ่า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 
ปริมาณน้อยลง แต่ร่างกายเราอ่ะมันมองทุกอย่างเป็นสารอาหารไอ้ยมองทุกอย่างเป็นพลังงาน
อือฮึ
แปลว่าเวลาเข้ามาเนี่ยไม่มันก็จะค่อยดูแล้วว่าเอ๊ะของที่เอาเข้ามาเป็นพลังงานมากพลังงานน้อยถูกปะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นว่าข้าวอ่ะสมมติว่าข้าวข้าวกะเพราเซเว่นอย่างเงี้ยสามร้อยกรัมมั้งถ้าเกิดจำไม่ผิดใช่ไหม
สามร้อยแคล
สามร้อยแคลใช่สามร้อย
เออสามสามร้อยแคลสามร้อยแคลโทษที
ครับ
เราเห็นอันนั้นเป็นปริมาณเยอะถูกปะอ่ะตีว่าปริมาณเยอะระดับหนึ่งก็แล้วกันโค้ก
ข้าวมื้อหนึ่งอะเนาะ
เครื่องเครื่องดื่มเครื่องน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋อง
อ่าฮะ
ส่วนมากก็ประมาณสามร้อยแคล
แล้วก็มีน้ำตาลสูงกว่าด้วย
อ่ะเพราะน้ำตาลเพราะน้ำตาลเยอะคือสามร้อยแคลเหมือนกัน
อ่าใช่เพราะว่าน้ำตาลเป็นตัวที่ทำให้แคลอรี่สูง
แต่เวลาในหัวเราหรือตัวเราอ่ะเราคิดถึงปริมาณอ่ะเราเห็นว่าข้าวกะเพราเนี่ยด้วยความที่มันเป็นเนื้อเป็นหนังนู่นนี่นั่นเนี่ยมันมากปริมาณมากกว่าน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋อง
อืม อือฮึ
โดยดูตาไปเปล่า เราไม่สนว่ามันแคลเท่าไหร่แต่เราสนว่าปริมาณมันดูเยอะกว่าถูกไหมพี่ต่อ
ใช่มันดูแบบเหมือนภาพสมอง
คนคนติดภาพลักษณ์
นะ
ตัวเราเองอ่ะโดยทั่วไปอะ
แต่ก็จริงนะพี่
ภาพภาพมอง
สมองเรา
คือแค่แบบลองคิดง่ายๆว่าอ่ะหนึ่งมือมือนี้ถือกะเพราอันนี้เป็นน้ำอัดลมกระป๋องหนึ่งถ้าสมมติเราเลือกกินกะเพรา
กินดูกินได้อิ่มกว่า
หรือหรือว่าถ้าเราเลือกกินน้ำอัดลมเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้เราไม่ได้กินข้าวเรากินแค่น้ำนะ
มันดูเยอะ
ใช่ประมาณนั้น
มันจะอ้วนได้ไงวะ อ่าเป็นปะ
สมองเราจะคิดอย่างนั้นแต่ร่างกายเราไม่เหมือนกัน
อืม
ร่างกายเรามองเป็นพลังงานอย่างเดียวร่างกายจะมองว่าไม่ว่าเราจะกินข้าวกะเพราไปหรือเรากินน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องเนี่ยพลังงานเท่ากัน
อืม อ่าในพลังงานมันก็คือจำนวนแคลอรี่ถูกป่ะพี่
ใช่พลังงานก็คือแคลอรี่คือแคลอรี่ที่ที่เรานั่น
อ่าฮะ
ที่ร่างกายเราใช้มันก็เลยกลายเป็นว่าโอเคเราอาจจะสมมติว่าเราอาจจะกินปริมาณน้อยลงละเราลดไปหนึ่งมื้อแต่ไอ้มื้อที่เรา
อืม
แต่
กินเนี่ยเราดันกินของที่แคลอรี่สูงอ่ะ
อ่าใช่
อื
คน คนน่าจะพลาดตรงนี้เยอะอะ
นึกออกปะ
เออ คนน่าจะพลาดตรงนี้เยอะ
หลายหลายคน
มันเหมือนที่เราเวลาเรา
ไม่กินข้าว
ผู้หญิง
กินคุก
เย็น
คุกกี้แค่ชิ้นเดียวอะ
<chuckles> เออ
คุกกี้หรือพวกขนมหวานหรือเค้กอะ แค่หนึ่งชิ้นเล็กๆอะ แต่มันคือเท่ากับข้าวแบบหนึ่งจานหรือแบบ
เออคือแบบ
เออหรือแบบโอเคปกติอาจจะกินปริมาณอ่าไม่กินข้าวเย็นแล้วหนึ่งมื้อถูกปะ
เลยอะ อ่า
ลดลงจากปกติแล้วที่กินสามมื้อข้าวกลางวันอาจจะไม่กินในปริมาณหรือน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นก็ได้แต่ข้าวกลางวันจากปกติกินแค่ข้าวกะเพราตอนนี้กลายเป็นกินข้าวหมูกรอบอะหมู
อืม
มหาศาลเลย
ของโปรดเลยของโปรดเลย
กรอบมันแคลอรี่เยอะกว่าข้าวกะเพราอ่ะข้าวหมูกรอบเนี่ย
หมูกรอบนี่สุดยอดของความอร่อยนะ
เออ จริงช่วงนี้หากินยากด้วย
เออ
หมูกรอบอร่อยมาก
กินข้าวหมูหมูแดงหมูกรอบหรือกินอะไรอย่างนั้นนะกินที่ของที่มันอาจจะอ้วนไอ้อันที่ก็เรียกอะไรมันให้พลังงานมากกว่าที่ปกติเราไม่กินข้าวตอนมื้อเย็นก็เป็นไป
ครับ
แต่เราก็ไม่สน
ได้
แต่เราก็ไม่สน
เราก็กินอยู่ดี
อารมณ์แบบผมว่านะหลายหลายคนเป็นเรื่องเรื่องช่วงช่วงนี้เลยนะกระแสชานมไข่มุก
เออชานมไข่มุกก็ตัวดี
เออ
ติดทุกคนทั่วบ้านทั่วเมือง
เลยล่ะ
fever มาก
กรุณาอย่าพาดพิงครับ
ช่วงนี้ ไอ้ชานมไข่มุกนี่มันก็ตลกเนี่ยเป็นเทรนด์ทั่วโลกมากเลยอ่ะ
อ่าเขาเรียกว่าอย่าอย่าทำร้ายของอร่อยใช่ไหมพี่โอ อย่าใส่ร้ายของอร่อย
อย่าใส่ร้ายของอร่อย
ใช่
ชานมไข่มุกมันมันเท่าไหร่อ่ะใครรู้ปะพี่รู้แต่ว่ามันอ้วนอ่ะ
ของอร่อยไม่ผิด นี่ นี่ นี่สารภาพไป
คือถ้าเอาแบบสูตรอร่อยเนี่ยพี่โอแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
พ่นคาราเมลพ่นฟงพ่นไฟอ่าเพิ่มคาราเมล
หวานมันไข่มุกหนึบหนับนู่นเข้าไปสามร้อยแคล up นะคุณ
on top สี่ร้อยกว่า
สามสี่ร้อยแคล
ที่แบบ full option
ชานมไข่มุกเขา
up
ของเขาอะ
บอกโดยเฉลี่ยก็จะประมาณอยู่ที่สองถึงสามร้อยแล้วแต่ว่าเราสั่งสูตรอะไร
หวาน
แล้ว
ไม่ไม่
น้อยหวานมากอีก
แต่เป็นพวกที่มันเผาเผาชีสเชิ้ตอะไรอยู่ข้างบนอะไรนั่นด้วยอะ
โอ้อันนั้นก็อาจจะแบบ
ใช่ ถ้าถ้า ถ้าเป็นเป็นแบบผมอะ
on top ของแคลอรี่เพิ่มมาอีก
มีชีสมีคาราเมล
เป็น
มีมูส ตัวไข่มุก เพิ่ม เพิ่มนม ไม่ low fat ด้วยนะ หวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ปัง ปังปัง
เออ
กับ สี่ร้อย ครับ
ใช่เพราะว่าแบบแน่ๆคือตรงไข่มุกอะมันก็คือแป้งเนาะ
จุกๆไปอะ
และไอ้ตรงที่ในน้ำอะที่มันเป็นรสชาติแบบไอ้ที่มันเป็นชา
อืม
มันก็ต้องมีน้ำตาลเยอะอยู่แล้วไง คือหลักๆมันก็คือแบบไอ้นี่อยู่แล้วเสร็จทีนี้มันก็จะกลายเป็นว่าท็อปปิ้งที่ใส่มาเพิ่มเพื่อแบบ
ตัวไข่มุกมันก็เคลือบด้วยน้ำตาลอยู่แล้วต้องต้มกับน้ำตาลอยู่แล้ว ใช่
ทำเมนูหรืออะไรอีกอะที่ชีสเอยอะไรเอยแบบโอ้โหคุณพระ
เป็นท็อปปิ้งเสริม
<laughs> คือแบบ
เพิ่มความอ้วน
ไอ้ชา
มันคือทำให้
อย่าง
นมไข่มุกก็น่า
น่ากลัวมาก
ชีวิต
กลัว
ทำให้ชีวิตแบบ มีหวานความสุขอะไรเงี้ยข้ออ้าง
สุด
ข้ออ้างเวลาคนหิวไข่มุก
มี สำหรับสำหรับคนดูนะมีมีน้องน้องคนหนึ่งทีมของเราเนี่ยตั้งแต่อยู่บ้านสั่งชานมไข่มุกทุกวันเนี่ยตัวไซส์เพิ่มขึ้นเยอะมากถ้าเกิดฟัง
ๆแล้วเหมือน แล้วเหมือนชาไข่มุกมันไม่ใช่เมนูหลักหมายหมายถึงว่ามันไม่ใช่อาหารหลักอะ
คงจะรู้นะพูดถึงใคร
อืม
มันคือของกินเสริมหมายถึงว่าเวลาเรากินข้าวแล้วเรา
ใช่
อาหารเสริม
กินชานมไข่มุกเพิ่มด้วยเราจะอร่อยมากมันกลายเป็นว่ามื้อนั้นเรากินข้าวสองจานหรือ
อาหารเสริม อาหารเสริม
แล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนเสพติดด้วยนะ
ตอนนี้ตัวจะเท่าไอโออยู่แล้ว
มีอรรถรส
น่ากลัวมาก
เอาง่ายๆคนเราอะคิดคิดง่ายๆเลยถ้าให้เรากินข้าวอย่างเงี้ยกับกินชานมไข่มุกเราก็จะรู้สึกว่ากินชานมไข่มุกมันไม่ได้หนักอ่ะมันเป็นแค่น้ำอ่ะ
น่ากลัวจริงๆใช่ใช่ใช่
ความรู้สึกของทุกคนแต่ในความเป็นจริงแล้วอะมันอาจจะอ้วนมากกว่าข้าวอยู่ด้วยซ้ำเพราะว่าจำนวนแคลอรี่ของชานมไข่มุกมันมากกว่าข้าวอย่างเช่นสมมติว่าเรากินข้าวอย่างเงี้ยคลีนๆเลยนะสมมติว่ามื้อข้าวคลีนๆอ่ะข้าวเปล่ากับอาจจะเป็นแบบว่า
ถูก
ไก่ต้มผักต้ม
ไข่ต้มผักต้มหมูมะนาวอะไรเงี้ยยังแค่แบบอาจจะไม่ถึงสองร้อยแคลด้วยซ้ำแต่ชานมนี่มันดีดไปถึงสามร้อยกว่าแคล่แล้วอ่ะ
ใช
ขนาด
ส่วนใหญ่
อันนี้
ชาใสยัง
ถ้าเป็นพวก
คือสิ่งที่สุดท้ายแล้วเนี่ย
เต็มๆเลย
เมนู
คือแบบพี่ต่ออยากจะสื่อถูกป่ะพี่
เมนูต้มหรือว่าแบบเมนูที่ไม่ได้ใช้น้ำมันอะแคลอรี่มันก็จะไม่เยอะขึ้นไปอีกเพราะว่าอย่างเมนูผัดหรืออะไรอะแคลอรี่มันมาจากน้ำมันที่ใช้ผัดด้วยไง
อืม ใช่ อืมอืม
แต่ถ้ายิ่งเป็นพวกเมเมนูต้มลวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะน้อยมาก
เออ
นี่ไง
อัน
เพราะว่ามัน
ไข่มุกก็ต้มไงไข่มุกต้มไง
ที่อันนึงที่หนักๆอะที่พวกเราเองอะกินกันบ่อยคือข้าวมันไก่
อ่า
สะดุ้งเลยนะ
เออไก่อะไม่เท่าไหร่หรอกไก่ต้มเนอะ
ไก่ต้มไงเนี่ยไข่มุก
ไก่บางทีเลือกเลือกไก่อกไก่
แต่ข้าว
ก็ต้ม
อกไก่นู่นนี่
สบายใจ
ไข่
นั่นแต่ตรงข้าวอะเนี่ย
ไข่มุกก็ต้มไงพี่ต่อ
เอากันเกือบตายอ่ะ
อาหารคลีนอาหารคลีนไข่มุกต้ม
ฟังแล้วสบายใจเลย
ฟังแล้วดูสบายใจไข่มุกต้มแต่ไม่สนใจใคร
ลดลดมื้อเย็นไปแต่กลางวันกินข้าวมันไก่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ช่วยอะไรขึ้นมาหรอก
กลางวันจัดเต็ม
ช่วยยาก
ก็คือจริงๆแล้วก็คือเราไม่ได้เราเราใช้คำว่าลดงดมื้อเย็นไปแต่จริงๆคือช่วงเช้าหรือช่วงกลางวันเนี่ยเราก็กินเผื่อมื้อเย็นไปเรียบร้อยแล้วในความเป็นจริง
ใช่คือคืออันเนี้ยมันเป็นมันเป็นเป็นอันหนึ่งที่ที่ต้องเอาไปเอาไปคำนึงนะถ้าเกิดอยากจะ
อาจจะเยอะกว่าด้วย
อืม
อยากจะผอมลงอะไรอย่างเงี้ยอยากจะจะลดไซส์อยากจะอะไรอย่างเงี้ยต้องเอาไปนั่นอีกอันหนึ่งคือจริงๆที่นั่นก็คือว่าบางทีเราลดเนี่ยเราลดลงมาแล้วแต่ว่าเราอาจจะยังลดไม่ถึงที่ปกติเราใช้ยังไม่ลดต่ำกว่าที่ปกติเราใช้ก็เป็นไปได้
ครับ อ่าอย่างเช่นยังไงพี่
อ่า อ่า
ถูกป่ะคืออย่างสมมติว่าปกติเอางี้สมมติปกติเราเอาไงดีอะอ่ะเป็นแก้วน้ำก็ได้แก้วน้ำ
อือฮึ
แก้น้ำหนึ่งใบ
แก้วน้ำถูกป่ะปกติเราทานเต็มอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแก้วเลย
อืม
<coughs> ตอนนี้เราลดลงมาแล้วเรากินน้อยลงเราลดลงมาเหลือจากเต็มแก้วเนี่ยเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดไปยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กินแค่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ โอเคจากหนึ่งร้อยเรากินแค่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าแต่จริงๆแล้วร่างกายเราอ่ะอันนี้มันแล้วแต่คนอะนะแต่บางแต่ร่างกายเราอาจจะใช้อยู่แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ของที่ปริมาณที่เรากินทั้งหมด
อ่าอันนี้สมมติสมมตินะว่าสมมติร่างกายเราใช้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็แปลว่าเราก็ยังทานเกินกว่าที่เราใช้เนี่ยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ดีอะ
อ่า
ถูกปะ
ถูกครับ
ก็คือคือนั่นแหละคือคือการที่เราลดเนี่ยมันก็คือถ้าเกิดคิดเร็วๆง่ายๆด้วยความเคยชินของพวกเรากันเนี่ยนะมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่เออมัน make sense อะ
อือฮึ
ตอนก่อนกินเท่านี้ตอนนี้กินน้อยลงแล้วมันต้องลดลงดิอะไรอย่างเงี้ย
เบสิก ใช่
แต่มันมีหลายปัจจัยที่ที่เราอาจบางทีหลายๆคนอาจจะไม่คิดอะ
อืม
ปัจจัยในการว่าเอ้ยน้อยลงจริงหรือเปล่าน้อยลงแล้วแต่น้อยลงพอไหม ถูกป่ะ
ถูก
เพราะถ้าเกิดเปรียบเทียบอย่างถ้าเกิดเปรียบเทียบแก้วเมื่อกี้เออ
ยากเนอะ ยากจังเลย
ร่างกายเราเป็นอะไรที่ซับซ้อนยิ่งวันยิ่งยิ่งยิ่งแบบพอศึกษายิ่งซับซ้อนอ่ะเหมือนอย่างค่าตอนเมื่อกี้ถามว่าโอเคสมมติว่าร่างกายเราใช้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของแก้วน้ำนั้นถูกป่ะเราลดลงมาเจ็ดสิบห้าถึงเราลดลงมาห้าสิบอ่ะเราก็ยังไม่ลดลงเรายังไม่ผอมลงอยู่ดีเพราะมันพอดีอ่ะ
ใช่ อือฮึ
มันต้องลดลงไปต่ำกว่านั้นอีกถูกปะล่ะและยิ่งลดแต่มันก็ยิ่งยาก
อืม
อย่างอย่างทุกคนที่ที่ว่าทุกคนเคยเคยแบบว่าแบบลองแบบทานน้อยลงกันมาแล้วนะ
ใช่เพราะว่า ลองผมว่าทุกคนเป็นในชีวิต <laughs> ผมยังเป็นเลย
คือต้องต้องต้องเคยมีบ้างอ่ะไม่ว่าจะมะไม่บ่อยหรือหรือหรือถี่อ่ะการที่จะลดอย่างนั้นเนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากอ่ะพี่ว่านะแต่ที่
คือมัน สำหรับผมนะผมคิดว่ามันมันทำได้ในระยะสั้นแต่พอถึงเวลาปุ๊บทุกคนมันก็ต้องการหาอะไรอร่อยอร่อยเข้าเข้ากับร่างกาย <laughs> อยากกินอะไรเพื่อตอบสนองร่างกายบ้างอะไรเงี้ย
เพราะว่าการกินมันคือความสุขที่ง่ายที่สุดแล้วอ่ะมัน
กรุณาอย่าพาดพิงครับ
อืม
คือความสุขที่ง่ายที่สุดแล้วเราทุกคนก็คือ
จริง
happy กับมัน
ใช่
มันจะทำไม่ได้นานไหมคือการ
มันกลายเป็นว่าถ้าเราจะต้องมากินน้อยตลอดเวลาหรือหรืออย่างเงี้ยไปตลอดอ่ะเราทำไม่ได้แล้วผลสุดท้ายเราก็จะกลับมากินเยอะเหมือนเดิม
ใช่สำหรับผมผมว่าเรื่องเรื่องเรื่องวินัยในการกินเป็นอะไรที่สำคัญแล้วก็ค่อนข้างที่จะยากมากในการที่เราจะคุมในระยะยาว
เยอะกว่าเดิม
คือ
อืม
คือช่วงแรกๆมันได้แหละ
พี่ว่า พี่ว่าอย่างที่ที่ตอนเขาเรียกอะไรการลดน้ำหนักอ่ะเอ้ยการแบบอดอาหารเรียกว่าอดอาหารดีกว่าหรือลดน้อยลงเนี่ยส่วนหนึ่งคือมันเหมือนมันเหมือนจะเห็นผลเร็วอ่ะคนเลยใช้คนเลยทำกันเยอะ
อ่าใช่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 ถูก
ถูกป่ะ คือแบบว่าแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดแบบว่ามองกันแบบยาวขึ้นหน่อยอะนะมันเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะแบบมันเห็นผลแค่ระยะสั้นอะสั้นมากๆเลยด้วยอะพอหลังจากนั้นแล้วอะ
อาจจะส่งผลเสียด้วยซ้ำนะพี่ในระยะยาว
อะไรนะ
อาจจะส่งผลเสียในระยะยาวด้วยซ้ำสำหรับการแบบงด
เออคืออาจจะไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงว่าเหตุว่าได้ว่าส่งผลเสียหรือเปล่านะแต่เอาแค่ว่าคุยกันแค่ว่าอยากจะอยากจะลดต่อเนื่องอย่างเงี้ยหรืออยากจะผอมลงต่อเนื่องอย่างเงี้ยมันมันมัน
ลด ลดมื้ออาหารอะไรเงี้ย อืม
work แค่ไหนอะในการที่ลดอาหารอะ
อ่าโอเคครับ
คือถ้าเกิดโดยทั่วไปอะอย่างถ้าเกิดเราสังเกตกันอะอันนี้พี่ก็แบบไม่ไม่ไม่มีความรู้แบบเป๊ะๆนะ
อืม
<coughs> แต่แค่เท่าที่เท่าที่สังเกตหรือเท่าที่ได้ยินคุยคุยกันดูกันคนส่วนมากเนี่ยพอลดอดลดอาหารไปเนี่ยก็จะเริ่มแบบว่าโอเครู้สึกผอมลงน้ำหนักเริ่มลงตัวเริ่มดูแบบอ่าเล็กลงบ้างอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็จะเริ่มแบบเริ่มรู้สึกกันได้เริ่มเห็นผลกันถูกปะโดยทั่วไปอ่ะแต่แล้วก็โดยทั่วไปเหมือนกัน <coughs> อาจจะแบบหลังจากนั้นเนี่ยมันไม่ลงแล้วอะหลังจากอาทิตย์สองอาทิตย์อะหลังจากที่เห็นผลไปแล้วอะมันไม่ลงต่ออะมันเหมือนมันมาอย่างเงี้ยมาปุ๊บลงมาปุ๊บเออเอาอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วมันก็นิ่งต่ออยู่อย่างเงี้ย
อืม
มันไม่มันไม่ค่อยแบบลงไปเรื่อยๆอะ หลักๆอ่ะมันมันเป็นเพราะว่าร่างกายเราอ่ะพอคือร่างกายเรามันค่อนข้างเหมือนแบบ มันฉลาดอ่ะ ร่างกายเรามันก็จะปรับตัวตามใช่อย่างเดี๋ยวพวกเราเป็นนักกีฬาเราคงรู้กันดีอ่ะ
ปรับตัว ครับ
คือมันก็จะเริ่มปรับตัวตามว่าแบบเฮ้ยตอนนี้จริงๆแล้วทุกวันนี้เราใช้พลังงานแค่เท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดนั้นเนี่ย ก็ save พลังงาน พอได้พอได้อาหารไม่ได้ก็เรียกได้พลังงานมาไม่พอถูกไหมไม่พอใช้ก็จะ save พลังงาน save พลังงานเสร็จแล้วมันก็ไปเหมือนแบบเครื่องเราร่างกายเรามันก็จะออกเป็นแบบในความเข้าใจแบบแบบบ้านๆของพี่อะนะ มันก็จะเป็นแบบว่าทำให้แบบช้าลงอ่ะ เหมือนแบบ เหนื่อยง่ายขึ้นไม่ค่อยมีแรงอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันต้องเก็บพลังพลังงานไว้ใช้ทำแบบ
อืม
ใช้ทำใช้ทำชีวิตทั่วไปของเราอ่ะ มันก็เลยไม่ค่อยมันมันก็เลยแบบระยะหลังจากที่มันลงมาช่วงแรกอ่ะมันเลยไม่ค่อยสามารถลงต่อได้ต่อเนื่องเท่าไหร่นักอ่ะ พี่เข้าใจถูกปะน่าจะน่าจะน่าจะประมาณนั้นนะ
อันนี้น่าจะเป็นแบบ
ใช่ครับ
คนส่วนใหญ่น่าจะเป็นน่าจะประสบปัญหานี้กัน คิดว่านะ
ลำบากที่จะทำ <laughs> สำหรับสำหรับเบย์
มันมันไม่ใช่ลำบากแต่มันมีผลข้างเคียงเยอะ กับการอดมื้อกินมื้อกับการที่ว่าเราเข้าใจผิดว่าอดอาหารแล้วมันจะทำให้คุณผอมยืนยาวเงี้ยไม่ใช่
อืม
อืม
ไอ้มันทรมานไอ้ความ
ก็สรุป
เพราะมันทรมานด้วย
ทรมานการกินแล้วมันมีแบบ ไอ้อย่างที่เราเมื่อกี้เหมือนพวกเราจะพูดกันไปโยโย่อะไรสักอย่างปะหรือไม่พูดนะ
อ่า
มีความโยโย่กลับมาอะไรต่ออะไรอ่ะ
โยโย่อาจจะโยโย่สูงขึ้นด้วยถูกไหมพี่ต่อ
ใช่ใช่ใช่
เพราะมันอยากกินเยอะขึ้นนะ
เช่นแบบว่าเรา งดอาหารไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้ถึงจังหวะหนึ่ง ร่างกายต้องการมันโหยอาหารปุ๊บก็กิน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 แล้วรู้สึกว่าทีเนี้ยมันห้ามไม่อยู่
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสุดท้ายเราทนไม่ไหวมากกว่า
ตะบะแตก
ใช่จริงๆไอ้ไอ้ภาพโยโย่เนี่ยก็เป็นภาพที่แบบว่า
ตายเลย
พี่ว่าหลายๆคนก็อาจจะอาจจะเข้าใจไม่ไม่ถูกนักอะนะ ส่วนมากคนจะคิดว่าโยโย่เป็นเหมือนเป็นเหมือนโยโย่นะก็คือว่ามัน ลงไปแล้วแล้วเวลามันดีดกลับมามันก็ดีดกลับมาที่เดิม
ดิ่งลงไป
แต่จริงๆแล้วอ่ะมันลงไปแล้วมันดีดกลับมาสูงขึ้นอ่ะ
อ่าฮะ
ที่มันดีดกลับมาสูงขึ้นเพราะว่าเพราะร่างกายอย่างที่ตอนเมื่อกี้บอกอ่ะคือว่าพอมันใช้น้อยลงแล้วอ่ะ
ร่างกายมันงอแง
แล้วเรากลับมากินเท่าเดิมเนี่ย แต่ว่ามันใช้น้อยลงแล้วใช่ไหม มันก็เลยกลายเป็นว่ามันมันกลายเป็นกินเกินจากจากที่มันต้องการไงจากเกินจากจากสมัยก่อน มันก็ค่อยเด้งกลับลงมาอยู่ที่เดิมใหม่มันใช้เวลาร่างกายมันใช้เวลาการปรับตัวสักพักหนึ่ง
ร่างกายงอแง เหมือนคนหิว
มันก็จะมันก็จะสรุปประมาณว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ
หัวข้อที่
เรื่องโฟกัสเรื่องการกินอย่างเงี้ยคือการที่เรากินน้อยลงมีความเข้าใจว่าการกินน้อยลงในเรื่องของปริมาณเนี่ยไม่ได้แปลว่าน้ำหนักเราจะลง หรือเราจะผอมลงเพราะว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยร่างกายเรามันฉลาดกว่านั้นโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะวัดจากปริมาณของแคลอรี่ก็คือว่า
การกินทั้งวัน
ปริมาณมันไม่ได้สำคัญแต่จริงๆนะ ความสำคัญมันคือเรื่องของแคลอรี่
พลังงาน
ใช่ครับคือพลังงานพลังงานที่ใช้อะ
อ่า
พลังงานทั้งวันที่ใช้ทั้งวัน
พลังงานที่ได้ดีกว่าเรียกว่าใช้พลังงานที่ได้
ใช่แล้วก็อาจจะเรื่องของเกี่ยวกับพวกว่าสัดส่วนว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายของแต่ละคนเนี่ยมันใช้แบบว่าพลังงานเท่าไหร่แล้วเรากินเข้าไปเท่าไหร่ต่อให้เราลดแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ลดแตะถึงปริมาณที่
ไม่เท่ากัน
ร่างกายเราใช้เท่ากับหมายถึงว่า คือมันก็ยังไม่ ร่างกายเราใช้แค่ห้าสิบเงี้ยเราอาจจะลดไปอย่างที่ต่อบอกเนี่ย มีร้อยหนึ่งอาจจะลดเหลือสักเราลดลดอาหารจนเหลือเจ็ดสิบห้า แต่ร่างกายเราใช้ห้าสิบมันก็ยังมีแกปของมันอยู่ซึ่งตรงจุดๆเนี้ยมันก็ยัง
อืม ก็ยัง
แสดงว่าเรา
ยัง
ก็ยังเกิน
เรายังลด
อ้วนอยู่เหมือนเดิม
อยู่ดี
ลดลดไม่พออีกถูกป่ะพี่
<laughs> ยังอ้วนอยู่เหมือนเดิม
เออ
แต่เขาเรียกว่าอะไร speed ของการเพิ่มสะสมเอ้ยสะสมความอ้วนตัวเองน้อยลงหน่อยนิดนึง
อืม
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ถูกปะปกติอ้วนขึ้นเท่านึงเท่านึงอันนี้อ้วนขึ้นแค่เศษหนึ่ง
คือ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยถูกปะ อ้วนเหมือนเดิม
ชะลอความเร็วในการในการที่จะอ้วนขึ้น
ใช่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  ตายเลย
ค่อนข้าง
ในเรื่องส่วนตรงนี้มันก็จะประมาณเท่านี้ป่ะพี่หรือว่า
ลำบาก
อะไรนะ
ในส่วนของตรงนี้มันก็จะประมาณเท่านี้ป่ะหรือว่าพี่แบบ อยากอธิบายอะไรเพิ่มเติมให้คนแบบหลายๆคนที่เขาสงสัยอยู่ว่าเอ้ยจริงๆแล้วกิน
นะตอนนี้นึกออกเท่านี้
การ
อื
<laughs>
ม